สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้านหรือวัง อลังการ เอิร์น จิรวรรณ โชว์บ้านหลังใหม่ เห็นแค่โครงสร้างแต่ใหญ่เวอร์ เป็นนักร้องสาวที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ สำหรับเอิร์น จิรวรรณ ถึงแม้ว่าพักหลังๆ จะห่างหายไปจากวงการบันเทิง เพราะหลังจากแต่งงานมีครอบครัว ก็ผันตัวไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี รวมทั้งธุรกิจต่างๆของครอบครัว ล่าสุดเอิร์นได้อัปเดตภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยถึงความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ที่กำลังเริ่มสร้าง โดยบ้านหลังนี้คุณย่าตั้งใจสร้างให้หลานๆได้อยู่กัน แม้จะเป็นเพียงแค่โครงสร้างที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เรื่องความอลังการบอกเลยว่าหรูหราและใหญ่โตสุดๆ บ้านหลังนี้คาดว่าจะสร้างเสร็จภายใน สิบเอ็ด เดือน โพสต์นี้เธอระบุแคปชั่นว่า คนงานหยุดเราไม่หยุดค่ะ คุณแม่ออนชวนตรวจบ้านกันสักหน่อยวันนี้ คุณย่าสร้างให้หลานๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ